มาดูวิธีประกอบหัวใจแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยาก จะดูวิธีประกอบคลิปนี้หน่อยทำให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูวิธีกันเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยไว้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พอเราถักหัวใจได้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเอามาประกอบกันเป็นแบบนี้นะคะ สองชิ้น ก็จะมีเราก็ทำพู่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ จะเอาไว้ ห้อยตรงทางด้านล่างนี้นะคะ ก็ร้อยเข้าไปก่อนได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะมาเย็บ ทีหลังก็ได้แล้วแต่ทำได้ทั้งสองแบบ อันนี้หน่อยจะทำวิธี ร้อยเข้าไปก่อนให้ดูนะคะ ร้อยเข้าไปตรงกลางที่เป็น ดึงเขาก็พอประมาณให้เขาอยู่แบบ ติดชิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผูกไว้ กันหลุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาอีกหนึ่งชิ้นมาประกบนะคะ ก็คือเอาด้านในกับด้านในประกบกันด้านนอกออกด้านนอกเหมือนกันแบบนี้นะคะ วางหลักเขาให้ตรงกันนะคะ เราก็จะทำการถักติดเขานะคะ ก็คือ แทงเข็มเข้าไปตรง หลักแรกนี้นะคะ เราก็จะถัก X ไปทุกหลักเลยนะคะ วางหลักเขาให้ตรงกัน ในการ ถัก ติดกัน แบบนี้เลยค่ะ ถักไปทุกหลักเลย ถัก X ไปทุกหลัก ถัก X มาทุกหลักจนถึงตรงกลางนี้นะคะ พอถักมาถึงตรงกลางใช่ไหมคะ เราก็จะถัก X ลงตรงที่เราถักโซ่หนึ่งไว้ด้วยนะคะ หนึ่งหลัก เสร็จแล้วที่เราร้อยตรงนี้เราก็จะเอาไว้ทางด้านล่างนะคะ ก็ข้ามเข้าไปมาถัก X ตรง ที่เราถักโซ่อีกหนึ่งหลักฝั่งทางนี้นะคะ คราวนี้ก็จะถัก X ไปทุกหลักเหมือนเดิมวนรอบ แบบนี้ค่ะ พอถักมาถึงให้เหลือไว้สักประมาณเท่านี้นะคะ เราจะทำการยัดใยสังเคราะห์เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้หัวใจของเราพองๆ แล้วก็เอาใยสังเคราะห์มายัดเข้าไป ตรงนี้ถ้าใครอยากให้พองมากๆก็ยัดใยเข้าไปเยอะๆ แต่ถ้าแบบอันนี้เอาดูความเหมาะสมของแต่ละคนตามความชอบเลยนะคะ ในการยัดใยสังเคราะห์พอเรายัดใยได้ตามที่เราต้องการเราก็ถัก X วนปิดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ถัก X วนมาทุกหลักตามนี้เลยนะคะ พอถัก X มาจนถึงหลักสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ C ปิดจบได้เลยนะคะตัดเชือก ตัดไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ จะใช้เข็มเก็บแบบนี้หรือว่า จะเอาเข็ม เย็บของเรามาเก็บก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถนัด แต่ถ้าเราเข็มเย็บก็จะ ง่าย ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการประกอบคราวนี้เราก็จะมา ทำตรงใส่ห่วงให้เขานะคะ คราวนี้เราก็ทำสายให้เขานะคะ ก็ร้อยเข้าไปตรงกลางนี้เลยได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วหน่อยก็จะ ตกแต่งให้เขา ด้วยนะคะ ไอ้ตกแต่งนี่แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนก็สามารถ ตกแต่ง ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตะขอสำหรับ เอาไว้ ไปเวลาถ้าเราจะไปห้อยกับ กระเป๋าหรืออะไรของเราก็สามารถเอาไปเกี่ยวได้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักพวงกุญแจหัวใจ ลองไปทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ พวงกุญแจออกมาแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้สำหรับ ช่วงวาเลนไทน์นี้หรือมอบให้คนที่เรารักนะคะ ถ้า ชอบแล้วเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหน่อยไว้ด้วยนะคะ จะได้เห็นเวลาที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไปหรือถ้าใครอยากจะได้ ไปใช้งานก็สามารถ สั่งถักได้นะคะ สามารถส่งรูปเข้าแชทมา หาหน่อยได้เลยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ถูกใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ